เริ่มต้นด้วย VTR แรกครับ รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ครับ ของโรงเรียนบ้านทุ่งไพรจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย VTR การเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนบ้านห้วยหานจังหวัดนครศรีธรรมราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งไพรที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3ท่านธันวาลิ้มสถาพรนะครับ ได้ มาติดตามและก็ให้กำลังใจกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งไพรในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในออนไลน์ในช่วงที่เกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา 19 ซึ่ง กิจกรรมที่ท่านได้มาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะได้พบกับคุณครูที่ รับผิดชอบนะครับในฝ่ายวิชาการ ในโอกาสต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริยาไกรสนามค่ะ ครูผู้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด 2019 ค่ะ จากมติที่ประชุมนะคะ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งไพรค่ะ คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ และจากการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองค่ะ มติที่ประชุมนะคะ ได้เลือกรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นนะคะ ก็คือนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งไพรทุกระดับชั้น ต้องรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งใช้ช่องทางก็คือแอปพลิเคชัน Facebook Live นะคะ สาเหตุที่เลือกแอปพลิเคชันนี้ก็เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถเรียนย้อนหลังเมื่อไรก็ได้นะคะ เพราะว่า บางบ้านนะคะ ผู้ปกครองมีบุตรมากกว่า1คน นักเรียนก็สามารถสลับช่วงเรียนกันได้จากคลิปที่เหลืออยู่นะคะ ร่วมกับช่องทางของไลน์ชั้นเรียนค่ะ ในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ระหว่างคุณครูกับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองกับนักเรียนค่ะ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่าทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้นำผลการดำเนินงานในทุกๆสัปดาห์นะคะ มาพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดคุณภาพต่อตัวนักเรียนมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้ลูกฟังนะคะ แล้วลูกฟัง
วันนี้สอนเรื่องพุทธประวัติค่ะ
ไหนใครถูกบ้าง ส่งหัวใจมาหน่อยเร็ว
สุวิสา
สุวิสาถูกติ๊กก็ถูกนะครับ โอเค อ่ะ14ลบ9ครับ เหมือนเดิมครับ เก็บอะไรในใจครับ เก็บ9ครับ นับต่อ9แล้วก็10 11 12 13 14เท่าไหร่
คือไม่คัดลอกหรือว่าเลียนแบบผลงานของคนอื่นมาเพื่อประโยชน์ของตนเอง อย่างเช่นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าโครงงานหรืออะไรก็ตามที่เป็นการนะคะให้ลูกคุยกันด้วยความสุภาพไม่ตะโกนไม่ตะคอก
ได้ยินไหมครับถ้าได้ยินทักทายมาหน่อยว่าได้ยินครับได้ยินค่ะ ได้ยินไหมครับ
ลูกส่งหัวใจหัวยื่นมือมาก็ได้ค่ะ
พยายามตั้งใจก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยหลายคนก็ตอบถูกนะในเรื่องของการลบนะครับเรื่องของคณิตศาสตร์ในเรื่องของการลบ การลบก็คือการเอาออกนะครับการบวกก็คือการเพิ่มนะพบปะกับผู้ปกครองนะครับ ก็อยากจะ คุยกับนักเรียนผู้ปกครองว่าเนื่องจาก สวัสดีค่ะนัช ยาพรหมศรีทักทายมาแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นัชชาให้กับนักเรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
จากสถานการณ์ ของ โรคติดต่อ นะครับก็คือโรค โควิด -19 ที่ได้แพร่ระบาดในระลอกที่ 3 ทำให้สถานศึกษา มีผลกระทบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน นะจากการเลื่อนเปิดเรียนมาหลายครั้ง จากประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ และก็ล่าสุดจาก สบคจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ให้เลื่อนเปิดเรียนเป็นวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ในการนี้โรงเรียนบ้านห้วยหานก็ได้ดำเนินการประชุมคณะครูบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษา ได้กำหนดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ ออนไลน์ ซึ่ง จากการที่ไปติดตามดูก็ระบบนี้เป็นการเรียนการสอนที่เด็กมีความสนใจและก็ผู้ปกครองให้ความสำคัญ ก็น่าจะเป็น รูปแบบหนึ่งในการที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งต่อไปถ้าเกิดวิกฤตการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องขอบคุณไปยัง ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 ท่านวิรัตไก่แก้วท่านรอง ทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญออกมานิเทศติดตามกำกับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนครับขอบคุณมากครับ
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยหานในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนบ้านห้วยหานได้ยึดรูปแบบของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งครูประจำชั้นและครูประจำวิชาทุกคนจะมีช่องทางในการสื่อสารนักเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Zoom Google Meet หรือ LINE กลุ่ม ซึ่งทั้ง 3 ช่องทางนี้ ครูประจำชั้นจะได้สื่อสารกับนักเรียนในทุกๆวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มกำลังความสามารถ และไม่ให้นักเรียนได้หยุดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว โรงเรียนของเราได้ยึดตามแนวที่สบคจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แจ้ง ก็คือการเลื่อนเปิดเทอมจากวันที่ 14 มิถุนายน ไปเป็นวันที่ 28 มิถุนายน และยังใช้รูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผสมผสานกับรูปแบบอื่นๆ ตามความเหมาะสมของนักเรียนด้วย
คัดคำหนึ่งใบโบกใบบัว มา มา มาดู มาดู ใบ โบก
YELLOW Yellow.
บทเพลงต่อไปนะครับ ช่วงนี้อารมณ์มันเศร้าๆนะ เพราะว่า คนมัน hurt น่ะจักปะ
พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว แค่ยังทนไม่ไหว พร้อมเดินจากไป พร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้นานแล้ว ต่อจากนี้คงไม่มี เธอ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วิชาคณิตศาสตร์ก็มาเจอกับคุณครูภัคพรนะคะ เรียนง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์คุณครูภัคพรนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ คิดง่ายๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เศษ10ส่วน3กับ เศษ7ส่วน9จะเปรียบเทียบได้อย่างไรว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ
ยนบ้านห้วยหานขยันมันศึกษาสามัคคีการกีฬาไม่ยอมด้อยน้อยหน้าใคร โรงเรียนบ้านห้วยหานร่วมกันสรรสร้าง การเรียนทุกอย่างให้เจริญยิ่งใหญ่ โรงเรียนบ้านห้วยหานยึดมั่นเกียรติวินัยเรารักชาติยิ่งสิ่งใด เทิดไว้ในหลวงชีวัน ใจสะอาดมารยาทนั้นก็ดีพวกเราน้องพี่ขยันมันศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหานทุกท่านนั้นเมตตา รู้รักษาสัจจะประเพณี โรงเรียนบ้านห้วยหานร่วมกันสรรสร้างการเรียนทุกอย่างให้เจริญเต็มที่ โรงเรียนบ้านห้วยหานยึดมั่นแต่ความดีต่อไปจะได้มีหน้าที่พดุงชาติไทย
ครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านทุ่งไผ่ครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับได้มีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
ค่ะ
ถึงแม้โรงเรียนจะปิดด้วยเหตุพิเศษนะครับทางโรงเรียนก็มีการจัดการเรียนการสอนที่จะให้ความรู้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR ของโรงเรียนบ้านห้วยหานค่ะพี่มีน
ครับ
ค่ะได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
และโรงเรียนนะคะได้ปรับรูปแบบต่างๆค่ะให้เข้ากับบริบทของน้องๆนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ